สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ 21 เมษายนนะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ สูตรหลุดไป1 2สูตรนะครับ ก็มาแค่2สูตรแล้วก็จับไม่เข้าอีกเช่นเคยนะครับ ได้แค่คู่โต๊ดอย่างเดียวนะครับ05นะครับ มา04150เลยนะครับไม่ได้จับประกบกันนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เรามี04นะครับกับ54แต่หวยดันออก041นะครับ ก็มา2ตัวนะครับในสูตรนี้นะครับ0กับ5ก็มาตามกันต่อเลยนะครับ ใช้หลักผลรางวัล6ตัวนะครับ2 2 5 0 4 1นะครับ2อันดันไปอยู่หลักหมื่นกับหลักแสนแทนเลยนะครับ น่าจะมาในหลักหน่วยนะ จะได้ถูก3ตัวนะครับ เราก็ได้5บวก8นะครับเป็น3 3บวก1เป็น4วันนี้เราได้4นะครับกับ9ในสูตรนี้นะครับ ไปดูสูตรที่2กันนะครับ นี่นะครับสูตรที่2นะครับ หลุดนะครับ ออก50 4 1นะครับ สูตรนี้ก็หลุดนะครับ ก็ลองตามกันต่อนะครับสูตรนี้ได้1 1 4 1 6นะครับสูตรนี้ได้1 6 1 6นะครับ สูตรนี้ได้3 8 จะจับให้นะครับ ลาวนะครับ 21สูตรที่1นะครับ4กับ9เด่น4 9นะครับ ตัวเจาะนะครับ4 2 4 7สูตรที่2ได้3กับ8นี่นะครับ ตัวรองนะครับ นี่เป็นตัวเด่นนะครับตัวเจาะเด่น เจาะรองก็คือ2 3 2 8 7 3 7 8นะครับ นี่ลองจับ3ตัวนะครับ4 2 3 4 2 8 4 7 3 4 7 8 9 2 3 9 2 8 9 7 3 9 7 8นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับหวยลาวนะครับประจำวันที่ 21 เมษายนนะครับ เด่นที่4กับ9นะครับ ตัวรองก็คือ7กับ2นะครับ เด่น ก็ฝากไว้พิจารณากันครับเลขวิ่งนะครับ เพื่อนๆจะเลือก4กับ9เป็นเลขวิ่งนะครับหรือ2กับ7ก็ได้นะครับ แล้วก็นำมาเจาะกับ ชุดพวกนี้นะครับ ถ้ามาครบทั้ง3สูตรนะครับจับ3ตัวนะครับเผื่อเข้านะครับ มีสูตร1ได้2กับ7นะครับ แล้วก็4กับ9แล้วก็3กับ8นะครับที่ยังเดินต่อนะครับ ตัวเน้นนะครับ คือ4ตัวนี้นะครับเน้น หวังว่าจะมานะครับในวันนี้นะครับ ครับขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ